วัตถุดิบในการทำนะคะ ได้แก่พริกหยวก หอมแดง กระเทียม พริกจินดาแดง มะนาว ทูน่ากระป๋องนะคะ เริ่มแรกนะคะ นำพริกหยวกไปนาบกับกระทะ แต่ถ้าใครมีตะแกรงสำหรับย่างก็ใช้ได้เช่นกัน เอาที่สะดวกค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำหอมกระเทียมมาคั่วแล้วก็ตามด้วยพริกจินดาแดง สำหรับพริกจินดาแดงนะคะ ช่วยให้เพิ่มความเผ็ดยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครมีพริกขี้หนูก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ เอาที่ผู้ทำนะคะสะดวกเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำหอมแดงกระเทียมพริกที่คั่วไว้นะคะ มาตำให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ ให้นำพริกหยวกลอกเปลือกที่ดำออกและตำให้เข้ากันค่ะ ที่ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากันแล้วก็ใส่ทูน่ากระป๋องไปทั้งกระป๋องเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาว ตัดด้วยน้ำตาลนะคะ แค่นี้ก็มีรสชาติที่อร่อยแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ มานะคะ ล้างผักเพื่อทานคู่กับน้ำพริกทูน่าของเราค่ะ และตบท้ายด้วยต้มไข่เป็ดนะคะ โปรตีนสูงทำให้ไม่หิวบ่อย ทานคู่กับน้ำพริกทูน่าสามารถลดความอ้วนได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมื้อที่พิเศษและไม่อ้วนอีกด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้ทำเมนูอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ